มนต์คาถาบทนี้ยิ่งกว่ามหามนต์ใดๆ จัดการได้เด็ดขาด ถอนรากถอนโคน กับหัวใจมนต์มหากาฬสะท้อนกลับถอยหลัง เหมาะสำหรับทุกท่านที่ถูกกระทำคุณไสย มีสิ่งอัปมงคลในตัว ถูกทำเสน่ห์ยาแฝก ฝังรูปฝังรอย เสกหนังควายตะปูเข้าท้อง ถูกคุณไสยเขมร มนต์ดำแขก แค่เพียงได้ฟังพระคาถาบทนี้เพียงเท่านั้น คุณไสยมนต์ดำต่างๆจะเสื่อมอำนาจลง และย้อนกลับสะท้อนถอยหลัง หรือเรียกว่าของเข้าตัว ยากที่จะแก้ไข หมดหนทางแก้ไข จนกว่ากรรมที่ได้กระทำผู้อื่นจะหมดลงไป แม้แต่ตายลงไป ก็ยากที่จะไปผุดไปเกิดได้ และก่อนที่จะไปฟังพระคาถาบทนี้ ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญกันต่อๆไปด้วยนะครับ และที่สำคัญสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเราทุกคลิป หากท่านผู้มีความศรัทธาทั้งหลาย สำรวมจิตจนอยู่ในสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดว่านะโมไปพร้อมๆกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขออำนาจแห่งครูบาอาจารย์ กำจัดซึ่งคุณไสยมนต์ดำ ใช้พระคาถาในทางที่ผิด ใช้คุณไสยมนต์ดำ ทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ขอจงสะท้อนกลับถอยหลัง ด้วยหัวใจมนต์มหากาฬบทนี้ด้วยเถิด พระพระชิตา เยนะสธัมมะ ภัคคะปาเปนะตาทินา พยสัตเต ปหาเสนโต พยสันตัง นะมามิหัง พระพระชิตา เยนะสธัมมา ภัคคะปาเป นะตาทินา พยสัตเต ปหาเสนโต พยสันตัง นะมามิหัง พระพระชิตา เยนะสธัมมา ภัคคปาเปนะ ตาทินาพยสัตเต ปหาเสนโต พยสันตัง นะมามิหัง ระระมิตัง เยนะนิพพานัง รักขิตา โลกสัมปทา ระชะโทสา ทิเกระเสหิ ระหิตันตัง นะมามิหัง ระระมิตัง เยนะนิพพานัง รักขิตา โลกสัมปทา ระชะโทสา ทิเกระเสหิ ระหิตันตัง นะมามิหัง ระระมิตัง เยนะนิพพานัง รักขิตา โลกสัมปทา ระชะโทสา ทิเกระเสหิ ระหิตันตัง นะมามิหัง ขอให้คุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝกทั้งหลาย จงสะท้อนกลับถอยหลัง คืนกลับไปหาเจ้าของ เป็นของเข้าตัว ยากที่จะแก้คืน หากยังใช้คุณไสยมนต์ดำทำร้ายผู้อื่นอีก ก็ยิ่งสะท้อนกลับทำร้ายตัวเอง เป็นเท่าทวีคูณ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ